สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับเอาวันนี้เปิดกาชากันรัวๆนะเพราะว่าอยากได้จริงๆครับตัวบราวน์นักรบอยากจะแบบว่าให้มันจบไปเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า Ranger 4ตัวใช่ไหมตัวปกติ2ตัวเนี่ย ผมใช้คำว่ากากเลยก็ได้นะมันไม่ค่อยมีจุดอะไรที่ใช้งานนะจุดที่ใช้งานก็มีอยู่นะครับมีอยู่นะ ลดต้านใช่ไหมนะครับ ตัวสักตัวหนึ่งอ่ะนะครับก็พอจะใช้ได้ในโหมดอื่นๆนะครับแต่ว่า PVP คือใช้คำว่าคงจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วกันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะได้ตัวบาวนักรบเป็นหลักครับส่วนตัวซัลลี่ผมว่าโอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันแจกมาเยอะๆเนี่ยเราไปฟาร์มนะครับซึ่งปัญหาการฟาร์มทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะครับว่าวิธีการแก้นะพยายามออกมาเล่นโหมดอื่นๆนะครับหรืออาจจะรีเกมเคลียร์ cache เคลียร์แรมอะไรประมาณนี้ช่วยได้นะแต่ว่าอาจจะช่วยได้ชั่วคราวนะครับ ตัวนี้เป็น อันนี้แจ้งนิดนึงมีคนถาม skill นี้เข้ามานะครับต่อต้านความเสียหายต่อเนื่องก็คือต่อต้าน damage พิษพวกตัวที่เป็นประเภท damage พิษอะในเกมมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้เหรอ ไม่ได้มีลดต้านอะไรนี่ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรเลยฉะนั้นเนี่ยก็ เอาตามนั้นนะครับผมเน้นตามตัวบราวน์นักรบให้มันจบๆไปนะครับจะได้วางแผนเล่นกิจกรรมกันอย่างเดียวนะแล้วก็ได้เก็บ ruby นะครับ ruby น่าจะต้องใช้หมดเลยเดือนนี้แต่ตัวกาชาเนี่ยผมจะเก็บไป collabo แล้วเพราะว่าถ้าเกิดได้ Ranger เนี่ย ruby นะครับก็จะไปเน้น เปิดกบนะครับหรือว่าไปเปิดเกียร์กันนะซึ่งก็น่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับจะออกหรือเปล่านะครับใครมีทุนอยู่นะอยากจะลองทรงลองสูตรอยากจะจัดแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีนะครับปลอดภัยไว้ใจได้นะเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะครับแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลองเป็นบริการโปรแกรมจำลองตัวใหม่ล่าสุดนะใครสนใจที่ไปจัดครับเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวนะครับหลายหน้าจอฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะโดยเฉพาะเกม Ranger นะส่วนเกมอื่นสนใจแบบไหนก็สอบถามที่ร้านค้านะครับบริการโปรแกรมจำลองเนี่ยเป็น LD Phone นะครับเปลี่ยนเป็น LD Phone แล้วนะครับก็ใช้กันตึงๆตัวใหม่ล่าสุดนะครับสนใจครับสอบถามร้านค้าได้เลยนะทั้งเติมเกมครับแล้วก็บริการโปรแกรมจำลอง LD Phone ครับแต่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับจะนำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ มาลุ้นกันครับ ID สายการบินก็อยากได้นะครับยิ่ง ID นี้เนี่ยผมก็อยากได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็อยากได้นะเจสสิก้าขี่ช้างครับคือน่ารักด้วยแล้วผมว่ามันก็น่าจะเก่งด้วยมันจะติดแค่ตรง combo นี่แหละนะครับที่ตอนนี้เนี่ยตัวหนืดเขาแบบยังไม่มาสักเท่าไหร่คือมันดันทำ skill นี้เป็น damage ทะลุ stun นะมันเลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยน่าจะเป็นตัวที่ก็น่าสนใจอยู่นะครับอ่ะ PVP ID นี้เหรอ สงสัยจะทองอ่ะเพชรสองหุ้ยโอ้โห เนี่ยพอผมปรับภาคพื้นนะพอผมปรับภาคพื้นเนี่ยกลายเป็นว่า ID นี้เนี่ยก็กลายเป็นว่า เนี่ยคือแบบไลออสที่หลายคนดูถูกนะครับคือจริงๆตั้งรับนี่ <laughs> เอาโพไซดอนมานะเกียร์ยังแบบง่อยๆอยู่เลยครับกลายว่าตั้งรับดีขึ้นสัปดาห์ที่ไม่เล่น PVP โอ้ก็ยืนลีกสูงอยู่กันกลายเป็นว่ายืนลีกเท่ากับ ID หลักโอ้ตกใจแล้วว่าเดี๋ยวนี้เล่นสายการบินนี่รุ่งเรืองเหลือเกินนะครับอ่ะมาแลกกันเปิดกันรัวๆครับ เข้าเกมครับก็เป็น ซัลลี่นะที่เปิดได้นะตอนนี้ผมเข้าเกมเป็นซัลลี่ ไม่พอแล้วนะครับเป็นซัลลี่นะครับร่าง ultra นะครับแล้วก็ซัลลี่ร่าง hyper นะครับที่เปิดได้นะ ตั๋วก่อนครับ มาตั๋วลุ้นกันครับ ตั๋วเปิดได้ไว สบายใจเลยครับสบายใจเฉิบเลยครับเพราะว่า กบอะเราก็อยากให้ลุ้นนะกบ9ดาวนะนะครับเกมแจก2ตัวนะครับเผื่อแบบบางคนอาจจะมีสักตัวหนึ่งอยู่หรือว่าไม่มีแล้วนะครับได้จากเกม2ตัวนะครับเปิดจากกาชาได้มี1ตัวเนี่ย แม็กเลยแม็กเลยเลือกเอานะผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วล่ะว่าคือ ตัวดีอ่ะมันสามารถปั้น9ดาวแม็กได้หมดแหละเพียงแต่ว่า ID ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมี ความต้องการไม่เหมือนกันหรือตำแหน่งที่มันตึงอ่ะมันยังต่างกัน เวลาผมแนะนำนะครับใน stream วันนี้ไม่มี stream นะวันนี้จะลงคลิปกาชา4คลิปนะครับรัวๆเลยครับจะได้รีบรีวิวให้รู้เลยครับว่าต้องรีบจัดหรือยังไงครับแต่จริงๆมันต้องเปิดไว้ก่อนแหละ ผมว่ามันเป็นตัวค่อนข้างจะอวยพิเศษนะครับก็ประมาณแบบพวกตัวอวยทั้งหลายของตัวเกมนะครับที่เป็นแสงมืดนะคือตัวอวยของแสงมืดตัวเกมอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้ามันมาถึงเก่งตั้งแต่แรกก็จบกันนะครับแล้วก็ในเดือนจะโกงพิเศษเพราะว่ามันบัฟลดแรกกับปล่อยตัวไวนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ความโกงเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าพอข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะลดระดับลงมานิดนึงนะเดี๋ยวมาซิลค่อยว่ากันสักพักหนึ่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะแบบเนี้ยนะครับว่า พอบัฟเดือนหายไปแล้วนะครับมันจะเก่งอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตัวแสงมืดนี่ต้องเอาไว้เป็นกรณีพิเศษนะว่า nerf อะมันจะมี nerf ตามปกติเรียกได้ว่าปรับสมดุลตามปกติของมันครับแต่ว่ามันยังเก่งเหนือธรรมชาติอยู่ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเก่งกัน หลายปีนะครับส่วนใหญ่ผมต้องตั้งพื้นฐานเอาไว้ก่อนว่าตัวที่เกมตั้งใจทำเก่งเนี่ยก็คือจะเก่งแบบสุดๆเลย1ปีนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้งานได้อยู่เรื่อยๆยกเว้นว่ามันมีตัวใหม่ที่มันแบบว่าโอ้โหมันแบบแจ่มกว่าเนี่ยอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าก็ไม่แน่แหละว่าตัวเก่ามันจะลดน้อยลงแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเก่งกันแบบ 3-4 ปีอย่างสล็อตเนี่ย4 ปีอย่างเงี้ยนะครับพวกตัวทางป่วนพิเศษอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่เราเปิดตู้อะไรเราไม่ได้เปิดตู้11 ปีด้วยคือเปิดตู้11 ปียังดูดีกว่าเลยนะบางทีนะการเปิดในตู้พวกนี้นะครับ โอ้โห อันนี้ผมเข้าเกมเป็นซารีอัลตร้านะ ดูซิว่าเขาจะตั้งใจแจกคนไทยไหมนะ โอ้อันนี้เหมือนเปิดตู้11 ปีเลยเนี่ย โอ้แล้วตัวเช้านี่ออกเยอะมากอ่ะต้องใช้รูบี้อีกแล้วอ่ะ ID ก็ไม่ได้เจริญเติบโตเลย <laughs> นะจริงๆนี่คือแบบว่าถ้าเกิดเราโชคดีกันจริงๆนะซึ่งจะเป็น ID ที่น้อยมากที่จะแบบว่าเปิดตัวแล้วแบบได้ตัวดีอยู่ตลอดนะครับ สองรอบขอหน่อยโอ้โห อยากเกิดเปิดให้ได้ ID นี้ผมจะได้แบบภาคพื้นอ่ะมันจะได้แบบแข็งๆนะครับพอภาคพื้นแข็งปุ๊บเนี่ยบินมันก็จะกลายเป็นตัวปวดมากๆซึ่งผมบอกไปแล้วบินเนี่ยการ nerf ที่เขาจะแบบว่า เขาจะไม่สามารถ nerf จริงจังได้นะครับคือเต็มที่ก็ นิดๆหน่อยๆ นะครับ สักตัวนะเพื่อนเอ้ยเกมแจกหน่อยเว้ย ID ที่อยากได้แจกทุก ID ก็ได้นะคือเรานึกถึงตอน บอสนะครับบอสมืดเนี่ยผมได้10 ID น่าจะประมาณ9 ID 10 ID นะก็ค่อนข้างจะ ตึงอยู่นะเดี๋ยวผม แลกร้านค้าดีกว่านะ <laughs> ไอเกมเขารู้ครับว่า เราอยากได้ แลกไปยังแนวกบม่วงนี่แลกก่อนเลย แลกไว้ นี่ผมอยากได้นะครับเช็คในคลังดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ารูบี้ไม่ได้ไปเปิดแล้วกบอย่างนี้คือเรียกได้ว่าจบกันแล้ว จบแล้วนายโอเคมาสิ มาปุ๊บแม็กปั๊บนะครับภาคพื้นตึงขึ้นมาทันทีครับ กลัวนี่จะกลัวเปิดผิดตู้แล้วเกินครับตู้เพิ่มเรทนะ เพิ่มเรทก็น่าจะมาสัก 3-4 รอบได้มั้งนะครับสำหรับตัวเบานะเน้นนะครับน่าจะมาสัก 3-4 รอบนะของเดือนนี้นะ ก็จัดไปให้สุดครับ สุดแน่นอน <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สักกำบอ ไม่ได้โอ้โหดูดิตั้ง600รูบี้ก็ตัวเพียบID 4ไม่ได้นะ มาเปิดกันต่อ ID 5นะครับคลิปนี้ID นี้ผมเข้าเกมเป็นซัลลี่9ดาวนะคือซัลลี่นักรบนะครับ นี้ลองสูตรดูนะครับเพราะว่าคิวแอปเยอะมากกลัวเดี๋ยวมันค้างนะผมคิวแอปไม่กี่ทีนะเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องคิวแอปแล้วก็เข้ามาใหม่ให้มันเป็นตัวซัลลี่ Ultra นะครับหรือว่าซัลลี่ Hyper นะครับแต่นี้คือลองเป็น9ดาวดูนะครับID นี้ลองดูซิ PVP แบบไม่ได้เล่นเลยภารกิจไม่ได้ทำเลยนะครับ ทอง1ละมั้งนะครับ น่าจะนะทอง1ทอง2นี่แหละ ทองสอง ไม่เป็นไรครับแลกร้านค้าแลกหมดครับช่วงเวลานี้นะ นะครับต้องการอะไรแลกไปก่อนนะครับส่วนคนที่แบบว่าเจอปัญหาแลกไปแล้วแล้วมันหายแล้วแบบของก็หายนะครับเบื้องต้นนะอย่างที่บอกครับลองไปเล่นโหมดอื่นๆดูก่อนลองเคลียร์ cache เกมดูก่อนนะครับอาจจะลบเกมลงใหม่นะครับเข้ามาดูก่อนถ้าไม่ได้จริงแจ้งเกมเลยนะครับง่ายๆเลยนะแจ้งเกมนี่คือเป็นที่สุดนะครับแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับทำได้แค่รออย่างเดียวเลยรออย่างเดียวเลยนะครับคือตอนนี้ผมเชื่อว่าปัญหาในเกมจะเยอะมากๆเยอะจน อาจจะต้องรอปัญหากันเยอะนะครับอย่างที่บอกว่าผมจะแนะนำให้ แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ เคลียร์ cache เคลียร์แรมนะครับในกรณีที่แบบว่าเราเปิดแล้วมันแบบของมันหายนะ นะครับเคลียร์ cache เคลียร์แรมลบเกมลงใหม่นะครับหรืออื่นๆลองไปเล่นโหมดอื่นๆดูนะครับ นะครับประมาณนี้ครับมันก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ของผมทำแล้วผมแก้ได้หมดนะอย่างแบบว่าเข้าเกมนะครับสมมุติเข้าเกมมาแบบกำลังโหลดอยู่ขึ้นยืนยันเนี่ยผมก็คิวแอปเลยเพราะว่าไปกดตกลงปุ๊บนี่ยาวเลยนะดังนั้นปัญหาหลายอย่างในเกมเยอะครับตอนนี้ใจร่มๆก่อนเอาใจช่วยเอาใจช่วยผมเข้าใจนะผมเมื่อวานผมก็หัวร้อนพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับทั้งที่แบบว่ามีเวลาคือติดธุระเวลาน้อยแล้วก็บีบเล่นหลาย ID นะครับแล้วก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทิ้งมันไป เนี่ยเหมือนกันครับพอรูบี้นะครับ PVP จบลีกไม่สูงเนี่ยเราก็ไปวัดดวงเอาแล้วกันอย่างเงี้ยผมก็มองในแง่ดีว่า อ่ะวัดดวงก็ได้เว้ย นะครับ เอาแบบว่ารูบี้น้อยแต่ต่อยหนัก แบบต่อยเข้าเป้านะหรือแบบว่า <laughs> รูบี้เยอะจัดนะครับแต่ว่าต่อยลมอย่างเดียวครับจั่ววืดจั่ววืดนะเราก็มองในมุมนี้กันเป็นการมองแบบว่าปลอบใจตัวเองนะซึ่งบางทีมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้ นะครับเปิดน้อยแต่เปิดได้นะครับ อ่ะดูกันครับซารี่9ดาวแจกสักตัวไหมเพื่อน หมายถึงรูบี้อยู่แล้วนะ โอ้ยนะครับ นะอาจจะ ฟังบ่นเยอะหน่อยนะเกมมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็แจ้งเยอะนะครับ โอ้200-300 คนนะทั้งคอมเมนต์ทั้ง หลังไมค์นะครับอาจจะไม่ได้ตอบนะคือจริงๆจะต้องยืมRanger Review นะครับแต่คราวนี้คือพอเปิดได้แล้วก็ ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเพื่อนส่งมาเยอะกราบขอบคุณนะเพื่อนๆที่แบบส่งเข้ามาอยากจะรีวิวนะครับแต่คราวนี้คือคงจะต้องเปลี่ยนเป็น สมมติว่าใครนะครับเปิดได้ตัว โคนี่งิวโอ้มา ทำไมชีวิตมันช่างง่ายได้เหลือเกินโอ้โห ออกครับออกทุกคลิปเลยวันนี้ เดี๋ยวดูคลิปสุดท้ายวันนี้เปิดกาชา4คลิปนะไม่ stream ครับไม่ stream ครับเปิดกาชาก่อน ติดภารกิจนะครับโอ้โหออกหมดครับ อ่ะแถมหน่อยเพื่อน แบบนี้เดี๋ยวดู ruby อุ้ยเปิดเกียร์ดีว่า ID 5ผมอยากได้เกียร์นะ ไอ้แต่ดูกบก่อนดูกบก่อนเหมือนคุณว่ากบ จะใช้ไปเยอะอยู่ โอ้โหไอ้สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะร้านค้ากิวเมื่อกี้สังเกตนะว่าผมว่าไปแลก แลกกบม่วงมาก่อนผมไปแลกกบม่วงมาก่อนเลย เหมือนด้วยการดึงดูดว่าแบบว่า โอ้โหสบายหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยพี่นี่กบ9ดาวก็ครบ ใช่ไหมไอดีนี้โอ้โห9ดาว max เลยโอ้โหดีนะเดือนที่แล้วเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะทำคุณกิน9ดาว max ไหมก็แอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยทำคุณกิน9ดาว max ไป2 ID แล้ว 2-3 ID เลยนะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อเดือนนี้ตัวมันตึงซึ่งเราคาดการณ์ล่วงหน้าเลยแล้วครับว่าตัว Ranger เนี่ยน่าจะตึงแน่ๆนะครับ ซึ่งมันก็ตามนั้นจริงๆแล้วก็เปิดได้อย่างนี้นะอย่างที่บอกว่าเรื่องของการตัดสินใจครับค่อนข้างจะมีผลนะครับอาเกียนะโอ้เพิ่มมาแล้วมา เอาชิ้นนี้เลย โอเค2รอบจัดไปตึงๆ ขอหน่อยครับ ID นี้เนี่ย สร้าง ID มาหูกี่ปีจำไม่ได้แล้วนานมาก น่าจะมี4ปีมั้งนะครับเพิ่งจะมาได้โดนแน่นอนอ่ะ ID อ่ะใครที่แบบบ่นว่าพี่ผมสร้าง ID มา3เดือน5เดือน6เดือนปีหนึ่งไม่มีโดนแน่นอน ID เนี้ย4ปีนะครับแต่ว่านับไม่ได้เพราะว่าเกียร์โดนแน่นอนมันเพิ่งมาเมื่อน่าจะสัก2ปีมั้งประมาณนี้ นะครับแล้วก็เพิ่งจะมาได้นะเมื่อแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะ อ่ะรอบแรกผ่านไป รอบนี้เกียร์เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยผมไม่ค่อยได้เปิดเกียร์เพราะว่าจะเน้นหา Ranger นะว่าแบบรอบนี้เกียร์เป็นยังไงบ้างอ่ะใครจะส่งนะ ID มาให้เปิดกาชาเกียร์ 7,000 ruby 5,000 ruby นะครับ เสื้อยังพอจะมีแจกอยู่นะใครส่งมาให้เปิด 7,000 ruby ผมให้เสื้อ TKrangers ฟรี1ตัวแต่ว่าจะเลือกไซส์ไม่ได้แล้วเพราะว่า หมดแล้วงบประมาณหมดแล้วนะปีนี้ ไม่ได้มีการสั่งเพิ่มคือสั่งเพิ่มไปทีนึงแล้วแจกไปหมดแล้วแจกเพิ่มไปรอบ2แล้วนะครับ โอ้โหไม่ออก อ่ะไม่เป็นไรเอา Ranger ก่อนผมบอกแล้วนะครับปัจจุบันคือเอา Ranger ไว้ก่อนแล้วเกียร์เนี่ยค่อยๆหาให้มันแบบพอใช้งานได้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้คือเรียกได้ว่าเฮ้ย combo พอจะมีอยู่นี่บาวร็อกนะครับยังไม่มีบอสมืดนะแล้วผมมีเกียร์นี้ด้วยโอ้โห ID นี้ มันเป๊ะเลยอะทุกอย่างมันแบบว่าลงล็อกพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวมาเราติดตามดูนะครับว่า ID นี้พอได้ตัว บราวน์นักรบมานะครับ ID จะเจ๋งขึ้นสักแค่ไหนนะครับใครเปิดกาชานะขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์หรือจัดแพ็คก็ขอให้ได้ตามที่ต้องการนะสูตรก็ตามนี้ครับตอนนี้3แบบแล้วผมเลือกเข้าเกมมาเป็นแซลลี่ล้วนๆเลยนะครับ Ultra เปิดได้นะครับ Hyper เปิดได้แล้วก็อันเนี้ย ID เนี้ย9ดาวเปิดได้นะครับร่างธรรมดายังไม่เคยลองเข้านะครับลองดูนะไม่ได้หมายความว่าทำแล้วจะต้องได้หมดทุกคนนะแต่ว่ามันก็จะแบบว่าเหมือนเป็นความเชื่อ หรือเกมตั้งใจจะแจก ID ไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะใครอยากลองทรงลองสูตรครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดเร็วๆนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีแล้วครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะแต่ทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android สามารถที่จะจัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลองตัวใหม่ล่าสุด LD Phone นะครับไปจัดกันได้นะฟาร์มกันตึงๆรัวๆครับโดยเฉพาะในเกม Ranger นะมีหลาย ID ครับเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะครับเกมอื่นก็ทำได้นะสนใจสอบถามที่ร้านค้าได้เลยครับแต่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะจะเติมเกมหรือใช้บริการจำลองครับต้องที่ร้านนี้เลยครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดเร็วๆอ่ะใครพร้อมไปจัดกันได้เลยขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์หรือจัดแพ็คให้ได้ตามที่ต้องการนะเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ